ก็รู้สึกคิดว่าน่าจะเหมือนกับ ทั่วๆไปที่เราไป ปฏิบัติธรรมของที่วัดอะค่ะ แต่พอมารู้สึกมัน แบบรู้สึก ดีอะค่ะ ชอบ รู้สึกเหมือนได้ฝึกตัวเองมากขึ้น อย่างเช่นการตื่นนอน การ ดูแลที่นอน แล้วก็การเข้าฟังธรรม แล้วก็ ทุกๆอย่างคือแบบรู้สึกแบบเออไม่เห็นเหมือนที่เราเคยไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็ไม่ยากนะคะ แต่พอได้ลองทำก็รู้สึกเอออยากกลับไปทำแบบนี้ที่บ้านเรา ไปฝึกเหมือนกับอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราทำที่บ้านเงี้ย เราจะไม่ได้แบบมานั่งแบบเช็ด หรือว่านั่งดูให้มันแบบ สะอาดเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พออยู่ที่นี่รู้รู้สึกว่าพอเราทำแล้วจิตใจเรา สะอาดขึ้นดีขึ้น อยากจะกลับไปฝึกฝนอย่างนี้ที่บ้านอีกเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ายิ่งยิ่งยิ่งเราทำความสะอาดใช่ไหมคะยิ่งเราฝึกตนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยรู้สึกใจเราจะยิ่งใสขึ้น รู้สึกมีความสุขขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ สามารถนำกลับไป ทำกิจกรรมทุกๆอย่าง ในการทำงานการ ดำรงชีวิตทุกๆอย่างได้อะไรเงี้ยค่ะ
แต่โครงการนี้ที่ผมเห็นก็คือว่าเป็นการสอนบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่จะมองข้ามนะครับผมก็คือวิธีการเนี่ยดูแลห้องต่างๆในบ้านของเราเองเนี่ยซึ่งที่ผมพูดเมื่อกี้มัน เป็นสิ่งที่ไม่มีการสอน แต่มันมี ความสำคัญต่อความสำเร็จของคนคนนั้นมากในระยะยาวนะครับผมไม่ว่าความสะอาดในห้องนอนนะครับการดูแลห้องน้ำห้องครัว ห้องแต่งตัวและห้องทำงานนะครับผมก็พอมาเรียนรู้ครั้งนี้ก็เห็นว่าสิ่งที่เรามองข้ามพวกนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆที่จะเรียนรู้ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ และจะมีผลประโยชน์มากต่อเด็กทุกคนในระยะยาว ก็อยากเชิญชวนนะครับผมให้วัยรุ่นต่างๆเนี่ยมาเรียนคอร์สนี้ ซึ่งเป็นประโยชน์ของตัวเองในอนาคตได้ครับ
โครงการ ความดีสากล ห้าเนี่ยเป็นโครงการที่ ดีมาก เดิมก็เฉยๆ เห็นโบชัวก็เฉยๆ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าบุญของเรา ได้มาเข้าโครงการนี้โดยบังเอิญ เพราะว่าเพื่อนก็โทรบอกไปแกบังคับ ว่าเธอมานะฉันจะลงชื่อเธอไว้ นะครับเราก็พยายามที่อิดอิดออดออด จนในที่สุดก็อืม ไหนๆก็มีกัลยาณมิตรแล้วก็ เราต้องคบกันไปอีก ก็เลยมา เมื่อมาถึง โดยเฉพาะ จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ สิ่งที่ท่านนำมา เล่าให้ฟัง นะครับไม่อยากจะใช้คำว่าเทศนะเพราะจะเป็นเล่าให้ฟัง ว่าตลอด สี่สิบ ปีของท่านเนี่ย ในเรื่องที่เป็นเบสิกเบสิกที่เราเคยได้ยินกัน แบบตั้งแต่สมัยเรียนมาแล้วนะ อย่างมรรคมีองค์แปดเรื่องของทุกข์เอ่ยอะไรเนี่ยนะ ก็ได้รู้ว่า จุดเริ่มต้นของทุกข์และในที่สุดของการดับทุกข์เนี่ย มันเริ่มจากจุดเล็กๆที่เรามองข้ามไป นะครับ จุดเล็กๆแต่ปลายทางที่ไปนั่นนะ ถ้าเราเลือกเส้นทางที่ถูก มันไปถึงที่สุดแห่งธรรม แต่ถ้าเราเลือกไม่ถูก มันคืออนาคตของเราของครอบครัว ของสังคมและของประเทศชาติ และของโลก นี่คือ สิ่งที่ ได้รับไปอย่างมหาศาล และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเดชหลวงพ่อคุณหลวงพ่อเนี่ย ท่านลงให้ นะครับมาเป็นวิทยากรให้ อย่างใกล้ชิด ตั้งแต่เช้า ถึงเย็น
คือความสะอาดทุกคนน่ะก็ก็ชอบอะนะคะ แต่ทีนี้พอเรามารู้หลักรู้หลักจากหลวงพ่อเนี่ย รู้สึกว่ามันลึกซึ้งมาก ซึ่งเราคาดไม่ถึงเลยอะค่ะ พอเราได้มาฟังตาม step ที่หลวงพ่อจัดสรรมาเนี่ย รู้สึกมันใช่เลย แล้วก็ง่ายต่อการที่จะ ไป ขยายให้กับคนอื่น ซึ่งเขาคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาแต่จริง ๆ แล้วมันไม่ธรรมดา และในเวลาเดียวกันมันก็ธรรมดา แต่มีความสำคัญมากสำหรับชีวิตประจำวันนะคะ เรามาศึกษาตรงนี้เราได้จัด step ของชีวิตในตัวของในตัวชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราเป็นคนที่มีระเบียบหนึ่งมีมีความสะอาดเป็นหลักแล้ว แล้วบวกกับความมีระเบียบ เพิ่มขึ้น มันก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่รู้จักจัดระบบชีวิตของตัวเองอะค่ะ ดีขึ้นกว่าที่เราผ่านมา
การที่ได้รับอบรมมา คล้ายๆคือหลักหลักดังกล่าวนี้ทำให้รู้จักฝึกนิสัยในฐานะที่เป็นอาจารย์สอนกฎหมายนะครับ ก็ มุมมองของของผมนะ มองที่ว่าสามารถที่นำไป ให้กับต่อไปนักศึกษาที่เรียนกฎหมาย ซึ่งเขาต้องออกไปรับใช้สังคม ตรงนี้ ห้องนอนทำไมเขาเป็นคนที่มีระเบียบนะครับ เช่นถ้าไปเป็นอัยการผู้พิพากษาหรือไปเป็นเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยทำให้รู้จักระเบียบวินัย รู้จักใช้บังคับกฎหมายได้ดียิ่งขึ้นไตร่ตรองการพิจารณาสั่งคดีต่างๆในปัจจุบันนี้ที่ที่เกิดการการสั่งคดีคลาดเคลื่อนไปเนื่องจากคนเราไม่มีระเบียบวินัย ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งด้วยครับ
แต่ณเวลานี้พี่คิดว่าการทำความสะอาดเนี่ยกลับจากที่นี่ไป พี่ต้องปฏิวัติตัวเองแล้วค่ะ พี่ต้องทำความสะอาด พี่ต้องเริ่มต้นที่ตัวเองก่อน ทำความสะอาดจัดของดูแล ห้อง ทุกๆห้องนะคะ ที่บ้าน เป็นตัวอย่างที่ดีก่อนทำขัดเกลาตัวเองก่อน แล้วก็ให้สามีเห็นว่าเอ๊ะอยู่ ไปทำอะไรมา ถึงเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้
ที่มาจุดนี้อยากมาเน้นอยากให้ลูกมาเรียนรู้ด้วยตัวเองเพราะเวลาเผื่อว่าลูกไม่มีแม่แล้ว ลูกจะได้รู้ว่าเอออยู่คนเดียวต้องทำยังไง เหมือนที่แม่สอนไหมพูดตลอดว่าถ้าไม่มีแม่แล้วไม่มีใครทำแล้ว แล้วหนูจะได้รู้จากว่าทำกับชีวิตตัวเอง ใช้ชีวิตของตัวเองได้อยู่กับสังคมได้อย่างปลอดภัยค่ะ
เปลี่ยนตัวเองอยู่ค่ะ ก็ได้รู้แบบ ห้าห้องนี้ต้องทำยังไง แล้วก็แบบแต่ก่อนก็ไม่ได้เคยทำอย่างนี้เนาะ ก็เลยได้เปลี่ยนแบบเรื่องแบบแม่ก็สอนเรื่องจัดที่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้เปลี่ยนได้ทำเองบ้าง
ค่ะดีดีมากเลยค่ะ อยากจะบอก พ่อแม่ที่ที่ว่ารักลูกนะคะ รักลูกอย่าทำแทนลูก ให้พาลูกเข้ามาเรียนรู้ในโครงการนี้ แล้วเขาจะได้ไปเรียนรู้กับชีวิตของเขาเอง แล้วเขาจะ เราจะได้ชื่นใจว่าอ๋อลูกเราไปเรียนแล้วเปลี่ยนนิสัยได้ตรงนี้นะคะ อยากให้แบบว่าพาลูกเข้ามาโครงการนี้เยอะๆค่ะ แล้วจะได้เป็นผลดีกับชีวิตของลูกเราค่ะ ถ้าเรารักลูกเราต้องทำแบบนี้นะคะ
ก็ถ้าเกิดไม่มีแม่หนูก็ไม่รู้แล้วว่าจะได้เข้ามาอย่างนี้ไหมเพราะว่านี้ก็ครั้งแรกเหมือนกัน
ได้มาร่วมกับโครงการ นะฮะ ความดีสากล ซึ่งจริงๆเนี่ย มีเนื้อหาสาระที่จริงๆประทับใจมาตั้งแต่หลวงพ่อทัตตะท่านได้เมตตา ถ่ายทอดให้กับพวกครู แล้วก็ได้ไปเปิดในเว็บดูนะฮะก็คิดว่า หัวข้อเนี่ยมันเป็นหัวใจของความสำเร็จของธุรกิจเลย ก็เลย ได้ทำการ ฝึกอบรมไปนะครับ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องการบริการของบริษัท โดยจัดไปประมาณสัก สิบหก รุ่น นะฮะพูดเรื่อง ห้าห้องชีวิตเปลี่ยนนิสัย
แล้วที่สำคัญ เราไม่รู้เลยว่าสิ่งเหล่านี้ที่เราทำทุกวันเนี่ยมันสร้างนิสัย ให้เป็นนิสัยที่ดีหรือนิสัยไม่ดีก็ได้ แต่พอมาผ่านอย่างนี้มันปิ๊ง คือมันสามารถ เอาไปถ่ายทอดให้คนในครอบครัวหรือไปสอนลูกสอนหลานได้แล้วว่าถ้าจะมีนิสัยดีจะต้องเริ่มต้นจากอะไรจากชีวิตประจำวันยังไงบ้างไม่ต้องมองไกลแล้วตั้งแต่ตื่นนอนเขาสอนเราตั้งแต่ตื่นนอน ตั้งแต่ห้องนอนแล้วทั้งห้าห้องเนี่ย มันจะสร้างนิสัยที่ดีๆให้ลูกหลานเราได้แล้ว ลูกหลานเติบโตไปเราไม่ต้องกังวลว่าเขาจะ ไปในทางที่ผิด นะเพราะว่าทุกอย่าง มันตกตะกอนอยู่ในใจของ ของเขาอยู่แล้วถ้าเขาปฏิบัติอย่างถูกต้องตามหลักวิชา
การที่เราฝึกตัวครั้งนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา ทั้งหมดเลยค่ะ จากที่เรามีความรู้สึกว่าเรารู้อยู่แล้ว เราทำดีอยู่แล้ว แต่เมื่อได้มาเข้าคอร์สอบรม ทั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์หลายๆรูปนะคะ แล้วก็ท่านอาจารย์หลายๆคนที่มาสอนเรานะคะทำให้เราได้รู้วิธีการดูแลตัวเองนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ แล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องเครื่องใช้ส่วนตัวของเราทั้งหมดเลย มันเป็นการเปลี่ยนโลกทัศน์ของเรานะคะ เมื่อเราได้เข้าแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แต่มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็โครงการเขามีให้เราได้มีโอกาสที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากเลยมีความรู้สึกโอ้โหโชคดีจังเลย แล้วฝึกมาหนึ่งรอบเนี่ย ยังไม่ยังไม่เข้มข้น แล้วก็การที่เราจะปฏิบัติต่อเนื่องยังไม่ดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเราได้มาเป็นพี่เลี้ยงด้วยในโครงการ ก็จะทำให้เราได้มีการฝึกที่ กับตัวเองแล้วก็ได้มีโอกาสสอนคนอื่นด้วย ตรงนี้ก็เป็นบุญมหาศาลเลยอะ
จริงๆแล้วเป็นคนที่รักการปฏิบัติธรรม อยากมีธรรมะภายในสว่างไสว <laughs> นะแล้วก็นั่งเป็นคนที่นั่งนะต้องบอกว่ารักการนั่งด้วยนะคะก็มีโอกาสแบบช่วงที่ผ่านๆมาเมื่อก่อนก็จะแบบไปภาวนาวัดอ๋อว่างก็ไปว่างก็ไปเพราะเราอยากจะเข้าถึงธรรมเราอยากจะสว่างไสวเราอยากจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกมันเหมือนทำอ่ะแต่มันมันไม่ได้ก้าวหน้าอะไรในการปฏิบัติธรรมแต่พอมาทำในเรื่องนี้วรรคทองของหลวงพี่ที่โดนใจมากเลยค่ะคือให้ฝึกจากงานหยาบข้างนอกก่อนสิ่งสกปรกที่เราเห็นก่อนนะคะแล้วก็ให้นำสิ่งนั้นเนี่ยนะคะทำให้สะอาดก่อนเราก็สามารถที่จะขจัดที่สกปรกที่อยู่ข้างในเราได้ด้วยนะคะก็เป็นวรรคทองแล้วเป็นแรงบันดาลใจว่าทำเถอะนะคะแล้วก็หลวงพี่ก็พูดว่า ทำไมทำชาตินี้ชาติต่อไปก็ต้องทำอย่างนี้แล้วก็รู้สึกเออนะก็หลวงพ่อก็บอกนะคะว่านิสัยของเราเนี่ยถ้าเราไม่ฝึกตั้งแต่ชาตินี้ก็จะติดข้ามชาติใช่ไหมคะรู้สึกก็ทำมาตั้งแต่ชาตินี้ไปเลยดีกว่านะคะเราจะได้สะอาดบริสุทธิ์ยิ่งมากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ทุกๆชาติเราก็ยิ่งยิ่งได้ความสะอาดมากยิ่งยิ่งขึ้นจากนิสัยที่เราฝึกตั้งแต่ชาตินี้ค่ะ
ความประทับใจของโครงการนี้นะคะก็เห็น ลูกๆของหลวงพ่อนะคะผู้นำบุญเจ้าภาพที่มาในโครงการนี้แล้วเนี่ย ท่านรู้สึกตื่นเต้นนะคะรู้สึกตื่นเต้นกับกับงานที่เราจัดให้แล้วก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือดีมากเลยและที่สำคัญก็คือท่านบอกว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะคะอย่างบางท่านเนี่ยค่ะมาแล้วก็มาอีกค่ะมาเก็บเกี่ยวสิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้นะคะแล้วก็สิ่งที่ทีมงานของเราจัดให้นะคะที่นี่อาหารอร่อยค่ะแล้วก็วิวทิวทัศน์ก็สวยมากเลยที่สำคัญที่สุดก็คือบุคคลน่ารักค่ะเรียนเชิญนะคะ
ดังนั้นการจะเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าหรืออยากให้คนหมดกิเลสเอางี้เนาะ เราอยากให้คนหมดกิเลสหรือพ้นทุกข์เนี่ย ความดีสากลเนี่ยจากความสะอาดมันเริ่มต้นง่ายๆศาสนาเนี่ยก็รับได้ฟิลิปปินส์อินเดียที่ไหนรับได้หมด แต่นี่มันขาดครูฝึก มันขาดต้นแบบ ตอนนี้เราเข้าวัดกันมาเยอะแยะเนี่ยนะ ถ้าเรามามีต้นแบบอย่างนี้คิดดูสิเวลาเขาสังเกตเรา คนวัดธรรมกายเนี่ยถอดแบบคุณยายไปหมดทุกที่เลย เหมือนคนวัดธรรมกายหนึ่งคนเนี่ยเป็น ได้เศษเสี้ยวของคุณยายมาหรือของคุณครูไม่ใหญ่มาคุณครูไม่เล็กมาเนาะ เอามาอยู่ในตัวเราเนี่ย เราคิดดูเราเราเพิ่มคุณค่ากับชีวิตตัวเองขนาดไหน เปลี่ยนจากเจ้าภาพ มาเป็นขุนพลผู้กล้าอยู่แนวหน้าการสร้างบารมีเป็นส่วนหนึ่งของหลวงพ่อคุณยาย หรือเป็นส่วนหนึ่งของพระนิพพานเนี่ย ชีวิตเรานะเพิ่มคุณค่าของตัวเองทีเดียวนะ ก็ถ้ามาศึกษามาเรียนรู้ได้ตอนนี้หลวงพ่อเนี่ยท่านเจ็ดสิบกว่าแล้ว ท่านบอกว่ารับไม่มาก ขอให้เป็นคนจริง บอกบอกว่าจะเอาเทปหลวงพ่อกลัวหลวงพ่อเหนื่อยท่านบอกว่าไม่ต้อง หลวงพ่อจะมาเองนี่คือสิ่งที่ท่านพูดนะฮะ ท่านบอกช่วงนี้ยังมีเรี่ยวแรงจะมา นั่นคือสิ่งที่ท่านอยากจะมาถ่ายทอดจริงๆ